ตื่นตื่นตื่น ตื่นมาจองคิวกัน ตื่นตื่นตื่น ตื่นมาส่งกันบ้าน ตื่นตื่นตื่น ตื่นมาจองคิวกัน
กราบนมัสการท่านสมณะค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะกราบคารวะครูรุ
กันไหม
กราบคารวะพี่น้องหมู่กลุ่มและจิตอาสาทุกท่านค่ะ
การตั้งศีลเป็นไง อยากจะรู้
ก็วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่อง
ถ้าเธอมีทุกข์
มาเอ่อกิเลสมันไม่พอใจลูกค่ะ ที่
โรงเรียน
ลูกบอกว่าลูกจะไม่เลี้ยงหมู แต่ลูกบอกว่า เอ่อมาถามว่าอยากจะเลี้ยงหมูได้ไหม เออกิเลสมันก็บอกลูกไปแล้วค่ะ ลูกก็บอกว่าเออไม่เลี้ยงอะแม่ เพราะว่ามันเป็นวิบาก แต่ตอนนี้มากลับคำอีกแล้วอะไรเงี้ย <laughs> กิเลสมันก็ ว่าลูกอะค่ะ คือมันบอกลูกเลย อ้าว ไหนบอกว่าจะไม่เลี้ยงหมูไง ตอนแรกเออ ก็ถามไปแล้วก็ไอ้นี่ไปแล้ว ตอนนี้มากลับคำอีกแล้วเหรอ ทีนี้ก็ลูกก็บอกว่า เออผมอะมองหาอาชีพอะไร ผมรู้สึกว่ามันไม่มี แต่ผมแค่จะเลี้ยงสักตัวหนึ่งเอาไว้ อ่า เอาเอาขี้มันใส่อ่าผักใส่อะไรใส่โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะพูดต้นมงต้นไม้ อ้าวก็อยากได้ก็ไปเอาที่บ้านอาทิตย์สิ คือน้าเขาก็เยอะอะคือขี้หมูเขาก็มีทำไมจะอยากเลี้ยงไปทำไมอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่า เออ อยากจะเลี้ยงไว้สักตัวแม่ไม่ได้เลี้ยงเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เห็นกิเลสเราว่าเฮ้ยมันไม่พอใจลูกอย่างมากเลยค่ะว่าเออพูดกลับไปกลับมาอะไรเงี้ย แล้วก็ยังจะเอาเอาหมูมาเลี้ยงอีกอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ว่าลูกเลยค่ะ เออ บอกแล้วถ้าจะเลี้ยงสัตว์ใหญ่มันเป็นวิบากหนักนะคือจะไปเลี้ยงทำไมพูดแล้วก็ไม่จำอะไรเงี้ย <laughs> ทีนี้ก็ทีนี้ก็ลูกก็บอกว่า เออ ผมก็แค่อยากลองเลี้ยงดูอะไรเงี้ยเราก็ไม่ฟังค่ะ คือไม่ฟังตอนนั้นมันมีกิเลสอะค่ะ มันไม่ทันกิเลสเลยค่ะลูก มันก็พูดกับลูกใหญ่เลยค่ะ ทีนี้พอลูกกลับบ้านไป เออ มันก็มานั่งคิดอะค่ะ คือมานั่งมานั่งเอ่อสอนกิเลสตัวเองค่ะว่าเฮ้ย เองยังกลับกอกไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบอะนะเองพูดแล้วเองก็ยังไม่ทำเลยอะ เองพูดแล้วเองก็ยังไปทำในสิ่งที่เองเองบอกว่าเองจะไม่ทำโน่นทำนี่แต่เองก็กลับไปทำอีกเหมือนเดิม เองก็ยังไม่เห็นจะรักษาสัญญาอะไรเลยอะ เออแล้วลูกเขา กลับคำมันก็เป็นเรื่องของเขาอะถ้าเขาจะเลี้ยงหรือว่าถ้าเขาจะ เออไม่ฟังเราแล้วเขาอยากจะลองเลี้ยงก็ปล่อยให้เขารับวิบากของเขาไปอะ แล้วเองจะไปอะไรกับลูกอะตัวเองยังไม่เคยรักษาคำพูดเลยบางครั้งเองก็กลับไปกลับมา พูดจะไม่ทำอันนี้แต่เองก็ไปทำ เออแล้วไง ถ้าลูกเขาจะลองเลี้ยงดูแล้วมันจะเดือดร้อนอะไรเองอะก็ปล่อยให้เขารับวิบากไปถ้าเขาอยากลองอะ เออเขาอาจจะมีความจำเป็นหรือต้องการศึกษาอะไรของเขาก็ได้ก็แล้วแต่เขาเลยเราบอกเขาแล้วอ่ะชี้แนะไปแล้ว ก็ให้เขาลองไปเลย ทีนี้อืมปกติมันก็จะแบบเป็นคนที่แบบ กับลูกค่ะ มันจะค่อนข้างยากมากๆเลยค่ะ มันก็เลย เอ้ย เอ่อ ยกโทรศัพท์ไปขอโทษลูกดีกว่า คือโทรไปหาลูกดีกว่า ไอ้กิเลสบอกว่า จะโทรไปทำไมอ่ะ ก็เสียเกียรติสิ เดี๋ยวลูกมันก็บอกว่าเรายอม เออ เราก็มีวิบากกับมันอีกอ่ะ เออ มีวิบากกับลูก คือกิเลสมันบอกอะ เราก็บอกว่า เฮ้ย การที่เองจะขอโทษอ่ะ เองขอโทษในสิ่งที่เองอ่ะพูดไม่ดีกับเขา เองไม่แนะนำเขา เองไม่ฟังเหตุผลนะ คือเองได้ยินว่า เฮ้ย พอจะเลี้ยงหมู เอง เองว่าลูกอย่างรุนแรงอ่ะ ก็คือ คือพูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้านก็ด่าลูกเลยอะไรเงี้ยค่ะ ว่า เออ พูดแล้วไม่รักษาคำพูดอะไรเงี้ยค่ะ ลูก แล้วก็ ก็สอนมันนะคะ สอนมันเสร็จแล้วก็บอกว่า เฮ้ย ถ้าเองไม่ขอโทษลูกนี่ เองคิดว่าเนี่ยเองจะสบายใจมากใช่ไหม หรือว่าเองคิดว่าเองชนะ แต่ข้าจะยอมแพ้ ก็คือขอโทษลูกแล้วบอกให้ลูกคิดทบทวนในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็เออลองคิดดูว่าเราจำเป็นแค่ไหน ก็ได้คือตัดสินเลยค่ะ คือตัดสินใจตัวเองค่ะ คือ คือโทรศัพท์ไปหาลูกแล้วก็บอกว่า เออ แม่ขอโทษนะ ในสิ่งที่แม่พูดไม่ดีอ่ะ หากว่าลูกให้พิจารณาใหม่อีกทีได้ไหม ว่าเออ ถ้าเรามีความจำเป็นเรื่องเงินเรื่องอะไร เราหาทางอื่น หรือยังไงดี อ่ะ หรือว่าลูกคิดยังไง หรือว่าจะลองยังไงดี เออ แม่ขอโทษในสิ่งที่แม่พูดนะ คือ เอ่อ แม่รู้แหละว่า เออ บางทีคนเราอ่ะ มันก็อยากจะลองอะไร เออ ก็แล้วแต่ลูกแล้วกัน ก็ขอให้พิจารณาดูอีกที ลูกเขาก็บอกว่า โอ้แม่ ผมก็คิดแล้วก็ ผมก็กลัววิบากนะ แต่ผมก็อยากทดลอง อ่ะ งั้นลูกก็พิจารณาแล้วกัน ก็ลองหาอาชีพอื่นๆดูซิที่มันวิบากน้อยที่สุดอ่ะ แล้วก็ลองคิดดูซิว่าอะไรที่มัน เอ๊ะ น่าจะดีกว่านี้ไหม เออ อันไหนที่มันไม่ ไม่มีวิบากมากก็เออ ก็ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะ แล้วก็คิดอะไรที่มัน เออ ถ้าเกิด เออ อยากจะลองก็ อ่ะ คือถ้าหากว่ามันคิดว่าต้องการยังไงก็ อ่ะ ค่อย เอ่อ มาคุยกับแม่อีกทีนึง แต่ก็เป็นสิทธิ์นะนะ ว่าถ้ามีความจำเป็นอะไรที่ไม่บอกแม่ก็โอเค เดี๋ยวค่อยบอก ถ้าไม่อยากบอกตอนนี้ เขาก็พูดเหมือนว่าเขาก็ไม่ได้อยากเลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็เราก็โอเค คือจบตรงนั้นคุยกับลูก ลูกก็เข้าใจ แล้วก็เราเองก็ได้ขอโทษลูก แล้วก็ เอ่อ วิบากที่ว่ามันหยิ่งทะนงว่าเฮ้ยกูเป็นแม่อะไรเงี้ย มันก็ลดลงอะค่ะ นี่คือ อ่า ครั้ง ครั้งที่สองกับครั้งที่สามค่ะ ที่ ที่ยอมที่จะขอโทษลูกอะค่ะ ที่แบบ เออ มัน มันเป็นอะไรที่ยากมากๆค่ะกับลูกค่ะ ยากมากๆค่ะ กับลูกที่เขาใกล้ชิดเราอะค่ะ แล้วประมาณนี้ค่ะครูขอปัญญา เอ่อท่านสาวนาและก็ครูด้วยค่ะ สาธุค่ะ
อ้าวสาธุเหตุการณ์มันคลายลงแล้วแก้สถานการณ์ได้แล้วแล้วกิเลสว่าไงว่าไงต่อกิเลสกิเลสจบไหมหรือกิเลสยังฮึดอยู่ข้างใน
กิเลสมันยังเห็นค่ะ
ที่เขาจะเลี้ยงหมู
มันยังเห็นความชิงชังที่ลูกจะเอาสัตว์ใหญ่มาเลี้ยงเพราะมันกลัววิบากอะค่ะ คือกิเลสมันยังแบบไม่เงียบเท่าไหร่อะค่ะ เหมือนมันกดเอาไว้อะค่ะคุณรู้ถึงจะไปขอโทษลูกแต่เหมือนมันกดไว้ว่าเอ้ยมันจะมีวิบากเยอะนะอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นสัตว์ใหญ่อะไรเงี้ย มันดูยังชิงชังที่ลูกจะเลี้ยงสัตว์ใหญ่อยู่อะค่ะคุณรู้คือเขาจะเลี้ยงหมูอะไรเงี้ยค่ะ
โอเค
มันยังกลัววิบากค่ะคุณรู้ก็ มันยังไม่โล่งค่ะคุณรู้ก็ขอปัญญาด้วยค่ะ กับเอ่อท่านสำนักคุณรู้ค่ะ
โอเค พี่น้องแยกนะมันมีสองอย่างอะเนี่ยเหตุการณ์ก็คือเหตุการณ์ซึ่งป้ารถแก้ไปที่เรียบร้อยแล้วนี่คือเหตุการณ์รูปนอก แต่ใจที่มีกิเลสยังไม่ถูกแก้เท่าไหร่กับนิมนต์ท่านฟ้าไทยค่ะ
ก็เจริญธรรมโยม
กราบนมัสการท่านสมณะค่ะ
ก็ลูกจะเลี้ยงสัตว์แล้วเราไปเลี้ยงสัตว์ในใจทำไม
<chuckles> ค่ะกิเลสมันเลี้ยงสัตว์ในใจค่ะมันชิงชัง <chuckles> มันไม่อยากให้ลูกมีวิบากค่ะ
นั่นแหละ โยมโยมเลี้ยงเสือไงนะเลี้ยงเลี้ยงหมูอ่ะ
<chuckles> ค่ะ
เห็นไหม โยมเลี้ยงเสือคอยจะกัดลูกตลอดเวลา
ค่ะ
เรียกเรียกสัตวาสก็มีสัตว์ในจิตของตัวเอง ก็เขาจะดึงดันอยู่เรื่องโลกเขาก็เลี้ยงไปเราเราไปยึดว่าลูกเราอะ ไปเลี้ยงไอ้กลัววิบากวิบากของลูกไม่กี่วิบากของเราเราจะถ้าเราไปผูกพันกับลูกมันก็มีวิบากรวม ก็เขาเขาเขาก็จะทำกับสิ่งของเขาจะเลี้ยงช้างม้าวัวควายเสือสายสิงสางอะไรก็ได้ เพราะว่าเขาก็ มันเป็นอิสระมนุษย์เป็นอิสระไปบังคับเขาก็ไม่ชอบแล้ว อืม ก็อยากเลี้ยงก็เราบอกเขาแล้วก็ไม่เชื่อก็ให้ปล่อยเขาไประดับหนึ่งเราจะแบบเราก็ฆ่าสัตว์ในตัวเราจะก็จบ ก็เข้าใจเขาซะเออคนมันก็เข้าใจได้แค่นี้แหละจะเอาอะไรก็ได้กันหนา ก็คนที่เลี้ยงเยอะแยะมากมายจะเห็นไปโกรธก็เลย ใช่ไหม เขาปฐมมาเขาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหมูเป็นกี่ฟาร์มกี่ฟาร์มไม่เห็นโยมไปโกรธแล้วเหม็นขี้หมูตายนะคนปฐมอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเหม็นทั้งเมืองเลยนะเขายังอยู่ได้เลย เดี๋ยวลูกจะเลี้ยงแค่ตัวเดียวไปอะไรกันมั้งหนา จะเลี้ยงก็เลี้ยงไปไม่ มันก็ได้ได้รู้มันจะได้เหม็นขี้หมูให้มันดมขี้หมูได้เข็ด ก็ดีละ เห็นไหม เออนั่นแหละ
ค่ะ
เออ ให้มาเลี้ยงสักฟาร์มเลยอ่ะ ให้มาเลี้ยงสักไอ้
<chuckles>
ห้าสิบตัวเลยอ่ะ นั่นแหละมันจะได้เข็ดขี้อ่อนขี้แก่ แต่บอกไม่ได้เนี่ยเป็นวิบากนะเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดมีลูกเป็นหมู ไอ้หมูเกิดมาเกิดเป็นลูกเป็นเต้าเป็นอะไรกันนะเราระวังตัวเองกันแล้วกันบอกไม่เชื่อกันตรงนั้นว่าไป เห็นก็เข้าใจเขาก็จบแล้วเขาก็ทำได้แค่นี้แหละก็แค่นี้แค่นี้
ค่ะ
คนเราจะบังคับกันเอง ถ้าคนมาเข้าใจได้แค่นี้ ก็เข้าใจแค่นี้ ก็มีเป็นจริยธรรมบางคนก็ศิษย์เก่าบางคนก็ไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็มี ก็เห็นก็มีอ่ะ เขาเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรเลี้ยงหมาขายก็มี บางคนก็ซื้อหมามา ราคาเป็นหมื่นอะไรเงี้ยมาเลี้ยงเล่นแล้วก็ทิ้ง อะไรเงี้ย ก็มันคนมันกิเลสมันขึ้นมามันมีสตังค์มันก็ทำมันตามภาษา เดี๋ยวเขาเจอเขาก็เข้าใจอีกแล้วนะ มันเหมือนแต่งงานแต่บอกโอ้ยแต่งงานไม่ดีแล้วเด็กมันไม่เชื่อมันก็ไปแต่งพอมันบอกแล้วเป็นไงท่านเทศมาถูกทุกอย่างเลยเขาก็ต้องเจอสภาวะ แล้วคนบางคนมันยังไม่รู้อ่ะเขาต้องให้เจอสภาวะด้วยตัวเอง อะไร เขาจะเข้าใจ แต่เราบังคับให้เข้าใจเป็นไปไม่ได้นะ ก็เขาจะไม่เข้าใจก็ต้องให้เขาไปเจอเองก็จะถูกต้องนั่นนะให้เขาไปประสบด้วยตัวเองนะ เราจะบังคับให้เขาอย่างนั้นไม่ใช่หรอกนั้นธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยต้องให้ไปเห็นด้วยตัวเอง มีความรู้ ความรู้นั้นต้องเป็นความจริงให้ได้เห็นความจริงในความรู้ให้ได้แล้วก็ทำจริงให้เป็นจริงได้ แต่เขายังไม่เห็นจริงในความรู้เขามีแต่ความรู้เฉยๆเขาก็ต้องทำ ทำให้เกิดสภาวะเขาเขาบอกแม่บอกก็รู้ละ แต่ว่ามันจะจะเลี้ยงอ่ะ ก็จะให้เขาเห็นความจริง เขาก็ต้องลงมือทำให้ดูเพราะว่าเขายังหยาบอยู่เขาไม่เข้าใจแค่พูดไม่เข้าใจแสดงว่าเขายังมีบากอย่างนี้อยู่เขาก็ต้องไปเลี้ยง
ต้องปิดน้ำ
เขาจะไปเอาอะไรครับ เอาว่าไงโยมเพ็ญศรี
ขออภัยค่ะท่าน
มีอะไรเรียกอะไร อืมนี่เนี่ย
ขออภัยค่ะ
นึกว่าเรียกอะไร อะไรเนี่ย เห็นไหม เรามนุษย์อะเข้าใจเขาก็จบแล้วก็เห็นใจเขาเถอะเอาละลูกเขาเป็นได้แค่นี้แค่นี้ ก็ลูกเราเราก็ยึดถือมาก
ค่ะ
ไปอะไรกับมันหนา เถอะมันอยากเลี้ยงก็ช่างหัวมัน บอกไม่เชื่อก็เดี๋ยวเขาก็เจอวิบากเอง เจอวิบากกรรมเองเดี๋ยววิบากกรรมเลี้ยงหมูมานี่ก็เป็นภาระ ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ต้องดูให้อาหารหมูใช่ไหม กินขี้หมูเหม็นนี่ใช่ไหมนั่นน่ะเออน่ะ
ใช่
มันดมขี้หมูทั้งวี่ทั้งวันไอ้เข็ด
ใช่ค่ะขเขาก็
มันดีกันแหละอีกหน่อยอีกหน่อย อีกหน่อยเราป่วยจะได้ดูแลเราบ้างเหม็นขี้หมูมันทนได้หน่อยขี้เราก็ทนได้
<chuckles>
อืมอีกหน่อยแก่เรามันจะได้ดูแลเราเป็นมั้ง
ค่ะ
ขนาดหมูยังดูแลเป็นเลยไม่จะดูแลคนให้เป็น
<chuckles>
ขี้หมูยังทนได้ขี้หมูทนทนได้เหมือนกันแหละ
ค่ะ
ดีกันแหละ ให้ไปอยู่อยู่กับสิ่งมอมเมาเมาเมาอะไร อืม
ค่ะ เขาก็
อืม
ค่ะ เขา เขามีคำอ้างของเขาอะค่ะ เออ ถ้า เอ่อ เขาบอกว่า พ่อเขาป่วยเป็นโรคเกาต์ แล้วทำงานไม่ไหว แล้วทีเนี้ยเขาจะไปรับจ้างที่ไหน เขาก็กลัวแต่พ่อเขาอะค่ะจะหกล้ม หรือว่าจะ จะ เอ่อ ป่วยเวลาที่เขาไม่อยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าเขาก็เลยอยากจะเลี้ยงหมู
อืม
เลี้ยงปลา เลี้ยงอะไรเล็ก ๆ น้อย ๆ อะเอาไว้ อย่างหมูก็เอาไว้เอาขี้มันใส่ผักใส่อะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าเขาต้องดูแลพ่อเขา
อืมอืม
อะไรเงี้ย แต่เขาไม่อยากไปที่อื่น ก็เหมือนเขาว่าเขาสับสนน่ะค่ะ
อืม
เพราะว่าครอบครัวของเขาอยู่อีกที่หนึ่ง
เนี่ย
แล้วพ่อเขาก็ป่วย
อืม
เอ่อ เรื่องเกาต์ แล้วก็เป็นโรคตับแข็งอะค่ะ
อืม
เขากลัวเป็น
อืม
คือเขากลัวพ่อเขาแบบป่วยหนัก แล้วเขาไม่มีใครดูแล เขาก็เลยหาอาชีพที่เลี้ยงอยู่ที่บ้าน อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ที่เขาอ้างมาค่ะ ก็ โอ้ เราก็ โอ้ โอเค ตอนนี้ก็ เออก็
บอกเขาว่าถ้าอยากให้พ่อดีขึ้นก็ปลูกผักไร้สารพิษ ไอ้ขี้หมูไม่ต้องเราขี้คนแต่ขี้พ่อมึงแหละใส่ใส่ผักเข้า มันจะได้แข็งแรงเอาขี้หมูมาใส่เสียเวลาโง่ตายเลี้ยงพ่อก็พออยู่แล้ว
ค่ะ
บอกดิ ขี้พ่อขี้เองนั่นแหละเอามาใส่ใส่ผักก็จะได้งาม
<chuckles>
พ่อจะได้หายมะเร็ง
<chuckles>
<laughs> ปั่นผักให้พ่อกินข้าวมะเร็งจะได้ดีขึ้นนั่นจะได้ลดลง
<chuckles>
พูดฟังเลยไปเลี้ยงหมูเดี๋ยวเถอะมะเร็งขึ้นมาอีกคนซวยแล้วคราวนี้อะไร
<chuckles>
เขาจะเลี้ยงอยู่ก็ว่าไป
ค่ะ
เรื่องเขาเออ เราก็แนะนำไปเขาแนะนำที่สุดแล้วบอกที่สุดแล้วเขาไม่ทำจบ อ๋อ
ค่ะ ก็เราเห็นกิเลสตัวเองว่าไปยึดว่าเขาเป็นลูก
อืม
กลัวเขาเกิดวิบงวิบาก ก็คิดว่าประมาณแบบว่า
นั่นแหละ
เออ ไปยึดว่าเป็นลูกอะ แต่คนอื่นเลี้ยงเราก็เฉย คือเขามายืมเงินเราก็ให้
นั่นเลย
ก็ชเออ
นั่นแหละเห็นไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราไปยึดอะค่ะแต่คน
วิบากมันเกิดมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตัวเองไปผูกพันกับลูกแล้ววิบาก
ใช่ค่ะ
เออนั่นแหละ
อ๋อ
นั่นแหละวิบากคือเราไปยึดก็เป็นลูกเราแหละเป็นแล้ว ไม่ต้องรอไปเลี้ยงหรอก
ค่ะ
ตอนนี้มันเป็นแล้วเนี่ยมันเอาเป็นเอาตายกับลูกนี่แหละนี่นี่ไม่ความคิดถือ
<chuckles>
นี่ไม่มีลูกนี่ อย่างนี้แหละ
<chuckles>
หัววิบากคนอื่นตัวเองนั่นแหละตัวดี
<laughs>
นะ
ค่ะ อือฮึ
เออ
กิเลสมันไม่กล้าเถียงแล้วค่ะ มันบอกว่าจริงค่ะ <chuckles>
<laughs> เนี่ยเนี่ยเลี้ยงคนมายึดถือไหมนั่นนะกลัวลูกจะเป็นตัวเองเราเป็นนะ อืม
<chuckles> ตัวเองสัตว์เต็มคอกเลย
เห็นไหมล่ะ
<chuckles>
เออเออนะนะนะ น่าดีนะ ปล่อยปลดปล่อยในสัตว์ในจิตวิญญาณเราให้ได้ก่อน แล้วเขาจะทำไงก็เป็นสิทธิ์ของเขาไป
ค่ะ
มนุษย์รวมเขาก็ไม่ได้หรอก ง่ายๆ
ค่ะ
อืมเข้าใจแล้วก็เอาสาธุ
อืม น้อมกราบขอบพระคุณท่านสมณะค่ะ คือมันรู้แล้วค่ะว่าตัวเองอะ คือจะต้องแบบเอาสัตว์จากที่ เอ่อ ใจตัวเองออกก่อน คือสัตว์กิเลสที่มันไปเพ่งโทษกลัว แล้วไปยึดว่าเขาเป็นลูกค่ะ ก็จะ
อืม
เอ่อ พากเพียรในการที่จะเป็นผู้ยอม แล้วก็ให้เหตุผลในสิ่งที่ควรให้กับลูกค่ะ น้อมกราบขอบพระคุณ
อืม
ท่านสมณะเจ้าค่ะ
อืมสาธุ
ขอบคุณท่านค่ะ สรุปว่า ลูกชายกำลังตั้งท่าจะเลี้ยงหมูยังไม่ทันได้เลี้ยง ส่วนแม่รถเลี้ยงเสือโคร่งไว้แล้ว แม่นวลก็เลี้ยงเสือดาว แม่นวลเลี้ยงเสือดาวหนึ่งตัว แม่รถเลี้ยงเสือโคร่งส่วนลูกกำลังยังไม่ทันได้เลี้ยงหมู
<chuckles>
ตกลงมนุษย์มนุษย์แม่นี่เลี้ยงเสือไว้เยอะเนาะ
<chuckles> เลี้ยงเป็นครอก <laughs>
เราเรียกว่าแม่มดเนี่ยรู้จักแม่มดนะ
<chuckles> แค่ลูกปรึกษาแค่นั้นเอง <laughs> กิเลสมันขึ้นเป็นตับ เสือโคร่งออกมาเป็น
โอ้
กระบวนเลยค่ะ
ที่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้เลี้ยงหมูใช่ไหมเนี่ย
ยังค่ะแค่
ฮะ
ย่างย่าง
ปรึกษาค่ะ <laughs>
โอ้เหรอ เรียกว่ามีหมูเป็นคอกแล้วนะเนี่ยโอ้ชีวิตประเทศไทยรวมเนื้อชาติประเทศไทย
<chuckles> ยัง
นึกว่ามีหมูเลี้ยงแล้วที่พูดมาทั้งยืดยาว
ไม่ มีแต่กิเลสเป็นคอกค่ะ
โอ้แค่ลูกปรึกษาเรื่องเลี้ยงหมู
ค่ะ <chuckles>
แม่ก็ไปเป็นตุเป็นตะแล้วเนาะโอ้โห
ใช่ค่ะ
ฟังมาตั้งนานนึกว่าไม่มีหมูเป็นคอกแล้วนะ
ยังไม่มีสักตัวเลย
เออ
ค่ะ
เออเหรอโอ้ก็ถูกแล้วล่ะแต่ว่าเท่าที่ฟังคุณเตท่านพูดมาทำให้พวกเราเข้าใจเรื่องสัตวาสเก้ามากขึ้นไหมเข้าใจชัดขึ้นไหม
เข้าใจชัดขึ้นเลยค่ะ
เข้าใจชัดขึ้นหรือยังสัตวาส
เข้าใจชัดแล้วค่ะว่า
เออนั่นแหละ
เออ เรา
อาตมาว่า
เราไป
ธรรมเทศนาธรรมเทศนาครั้งนี้เนี่ยทำให้เข้าใจคำว่าสัตวาสเก้ามากขึ้นเนาะใครยังไม่เข้าใจชัดก็น่าจะชัดในวันนี้แหละกิเลสที่เราเลี้ยงไว้ทุกตัวเลยคือสัตวาส
ค่ะ ค่ะ ชัดแล้วค่ะ
โดยเฉพาะพวกมิจฉาทิฏฐิไปนั่งหลับตา
<chuckles>
มีฌานสมาธิแบบมิจฉาทิฏฐิก็ไม่พ้นความเป็นสัตว์เลยเรียกว่าสัตวาสเก้านะลืมตาก็เหมือนกันถ้ามิจฉาทิฏฐิเนี่ยนะก็ไม่พ้นเช่นยึดลูกยึดอย่างจะเอาแต่ใจตัวเองไอ้ความยึดไม่ใช่ความผิดนะเพราะยึดมีสองยึดไงยึดอย่างปัญญาแต่ยึดอย่างเฉกาใช่ไหมไอ้ที่พูดมาทั้งหมดก็เรียกว่ายึดอย่างเฉกาจะให้ได้ดังใจมันเลยทุกข์แต่ถ้ายึดอย่างปัญญาอย่างสมาทานก็เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาการทำความเข้าใจกับปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาอย่างถูกวิธีมันก็จะไม่ทุกข์ไม่ทรมานแหละความเป็นสัตว์ก็จะไม่เกิดขึ้นนะอ่าก็ไปศึกษาเรียนรู้เรื่องแม่ลูกเป็นนิทานเรื่องยาวนะอีกหลายล้านชาติก็ไม่จบหรอกนะจนกว่าเราจะจบของเราเอง
ค่ะ
แต่อาตมาได้เข้าใจสัตวาสเก้ามากขึ้นในวันนี้นะเออ
ค่ะ
ก็ตรวจดูเออเรายังเหลือสัตว์อยู่เท่าไหร่เราก็จะไปล้างผ้าสัตว์ของเราเลยในคอกเราเนี่ยมีสัตว์อยู่เท่าไหร่ มีหมูอยู่กี่ตัวหมูคือความขี้เกียจกินจุนะขี้เกียจกินจุคือหมู
ค่ะ
นะเอ่อถ้ามีอยู่ก็ต้องต้องจัดการมันเชือดมันซะ มีเสืออยู่คือความดุร้ายเอาแต่ใจขบกัดคนอื่นอยู่เสมอนั่นคือเสือ หรือสิงโตเนาะก็ต้องไปฆ่ามัน เออ เอาก็พิจารณาดูแต่ละคนเนาะว่าเรายังมีสัตวาสเก้าอยู่เท่าไหร่ ก็ไปจัดการนะ เพราะได้ความชัดเจนเรื่องสัตวาสเก้าแต่เช้านี้นะ อ้าวมีอะไรต่อก็รู้ แปดโมงกว่าแล้ว
ค่ะน้อมกราบขอบพระคุณท่านสมณะค่ะ ที่ให้ปัญญานะคะ ก็จะไปฆ่า ฆ่าเสือโคร่งในใจของเราค่ะ สาธุค่ะ
<laughs> ขอบกับว่าคุณท่านค่ะที่บ้านอีฟมีเหมือนกันนะมีเสือดาวหนึ่งตัว เสือดาวบอกว่าเสือดาวคำรามบ่อยมากเลย เสือดาวบอกว่าเดี๋ยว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 เสือดาวกลับแต่เดี๋ยว <laughs> ที่แถวนู้นก็มีเสือโคร่งนะ <laughs> โอ้ยขำไม่อยู่เลยค่ะกลับที่ท่านสมณะให้โอวัตปิดท้ายรายการค่ะ เสือดาวน่ารักนะอยู่ที่บ้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งเสือค่ะน่ารักขอบคุณค่ะ
อาจารย์เกลล่าอะไร
อ่านิมนต์เลยครับคุณเตครับ นิมนต์ปิดเลยครับ
อ่าเจริญธรรมพวกเราทุกคน สัตวาสคือสัตว์บวกอาวาส คือสัตว์อยู่ในอาศัยอยู่ในตัวเรา อาวาสไว้ที่อาศัย อาศัยอยู่ในตัวเรามันมีอยู่เก้าตัว เพราะฉะนั้นกิเลสนั่นแหละคือสัตว์ที่มันอยู่อาศัยกับตัวเรา เพราะฉะนั้นเรา เราเอาสัตว์ออกซะ แต่เรามักจะไปทำลายสัตว์คอกอื่นไง คอกตัวเองไม่ยอมทำลายใช่ไหม มันก็เลยทำร้ายเราสัตว์ก็กัดเรา เราไม่ได้ไปกัดใครมันกัดเรา ทำให้เราทุกข์ทำให้เราเดือดร้อนทำให้เรามีปัญหาในโลกนี้ปัญหาเพราะว่าคนมันมีจิตใจที่ ให้ไปดังใจตัวเองมันสัตว์อยู่ในจิตวิญญาณตัวเอง เพราะฉะนั้นเราจะเอาสัตว์ออกคือเราก็ฆ่าสัตว์ในจิตวิญญาณเราให้ตาย โดยใช้พลังงานของบุญ พลังงานของฌาน จัดการ โดยมีศีลเป็นตัวต้น ศีลเป็นตัวต้นที่จะจัดการเป็นพลังงาน ศีลก็ทำให้เกิดพลังงานฌาน สุดท้ายประหารชีวิตสูงสุดก็มันไม่เกิดอีกเลยคือใช้พลังงาน นี่แหละบุญนี่แหละเป็นตัวจัดการ อ้าวแค่นี้ก่อนนะเจริญธรรมทุกคนสาธุ เด็ก
มาโรงเรียนของเรา โรงเรียนของหนู มี หมู่มิตรดี คุณครู ใจดี คอยชี้นำทาง ตื่นตื่นตื่น ตื่นมาจองคิวกัน ตื่นตื่นตื่น ตื่นมาส่งกันบ้าน ตื่นตื่นตื่น ตื่นมาจองคิวกัน ตื่นตื่นตื่น ตื่นมาส่งกันบ้าน